ค่ะ พบกับกุ๊กกิ๊กอีกแล้วค่ะกุ๊กกิ๊กช่องขายรถมือสองนะคะ วันนี้จะมาดูไซส์ใหญ่กันบ้าง Accord Hybrid 2.0 ปี 2020 คันนี้สวยนะ แค่ไมล์แอบสูงไปนิดนึง แต่เกริ่นก่อนค่ะ ถึงจะไมล์เยอะนะคะ แต่ว่าเป็นรถที่เข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบนะคะ แล้วก็ทุกคันเนี่ยออกจากศูนย์ป้ายแดง อุปกรณ์ตัวรถครบค่ะ จดทะเบียนปี 2020 ดูได้ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงค่ะ ไปชมรอบคันกันนะคะ ความเป็น Honda Accord คือเอกลักษณ์ของเขาอะมันหล่อหล่อด้วยดีไซน์เนาะ จริงๆกูกิ๊กว่า Accord ก็ขายดีไม่แพ้ Camry ค่ะ เป็นรถที่แบบมาปุ๊บหมดปั๊บนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นสีเทา 2.0 ปี 2020 เช่นเคย กุ๊กกิ๊กให้ดูสภาพโดยรวม ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ก็คือเข้ามายังไงอย่างนั้นเลย คันไหนปรับจะบอกปรับเนาะ ก็คือหนูแจ้งครบหมดนะรายละเอียดอะ อ่ะ สตาร์ทไว้แล้วแต่จะเงียบเพราะว่าความที่เขาเป็นไฮบริดเนาะ เบาะเขาจะเป็นเบาะสีครีมแบบนี้นะคะ เบาะสีครีม คอนโซลมีตัดครีมนิดหน่อย ให้ความอารมณ์แบบหรูหราค่ะ แล้วก็นี่ดูด้านในสวยๆ คอนโซลไม่แตกหัก อุปกรณ์ฟังก์ชันต่างๆ ใช้งานได้ครบ อย่างนี้เลยค่ะ ไมล์ที่แจ้งไปตอนแรกว่าอาจจะสูงนิดนึงนะคะ ว่าไมล์อยู่ที่ 135,693 กิโล คันไหนเยอะบอกเยอะ คันไหนน้อยบอกน้อย สำหรับหนูไมล์130,000ไมล์แท้ไม่เยอะนะคะ ไม่รู้นะ แล้วแต่ลูกค้าชอบ สำหรับหนูก็ว่ากลางๆค่ะ ใช้งานทุกวันประมาณนี้ เบาะเป็นสีครีม อ่ะ เพจอุปกรณ์ต่างๆ อยู่ครบเช่นเคยนะคะ รถทุกคันลูกค้าเช็คประวัติได้อะน็อตไม่รู้โฟกัสไหมเพราะหนูปรับกล้องใหม่ นี้อย่างนี้อย่างนี้คือทุกอย่างเดิมหมดนะคะ เบาะเนี่ยเป็นสีครีมเนาะเป็นเบาะที่เลอะง่าย แต่ว่าลูกค้าไม่ต้องกังวลเพราะว่าเดี๋ยวกุ๊กกิ๊กจะสปาคาให้แค่สปาตรงนี้ก็ใหม่เอี่ยมสะอาดเลย ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าหนูพาชมก่อนเนาะโดยรวมอย่างแผงประตูอย่างเงี้ยค่ะรถเดิมนะ อย่างเงี้ยค่ะ เดิมหมดใครกำลังตามหาสีเทามาที่ 77 นะคะ มีรถค่ะ ก็เมมเบาะได้2อย่างเงี้ยค่ะน็อตเดิมหมดนะ ดูที่ประตูอ่ะเดี๋ยวกุ๊กกิ๊กพาไปท้ายบ้าง แบบรวดเร็ว วันนี้ฟ้าฝนเป็นใจค่ะ ไม่มีฝนตกอ่ะน็อตเดิมนะคะ แล้วก็ห้องโดยสาร Accord ค่ะ กว้างอยู่แล้ว present ความกว้างอะไรไม่ต้อง present ลูกค้าทราบดี เบาะไม่ขาดเลย เช่นเคยค่ะ ไม่ขาดเลย อย่างนี้เลยแผงประตูดูสิสวยเนาะสวยจริงๆค่ะ Accord เนี่ย คือเป็นรถที่แบบไม่ตลอดกาลนะ ไม่มีเอาอะไม่เอาเลย ดูความกว้างนะ ขานี่ขนาดนั่งสุด <laughs> ดูสิหาดูน็อตค่ะน็อตเดิมหมดนะคะ สวยเนาะสวยจังเลย หนูไม่ติดนะเรื่องไมล์เยอะอะเอามานำเสนอเผื่อว่าลูกค้าสนใจหรือว่ามีใครกำลังหาอยู่นะคะ เผื่อดูช่องกุ๊กกิ๊กแล้วแบบน้องโทรมาได้เลยนะ 0824131991 ไซส์นี้ก็จะเป็นรถผู้บริหารตามเคยค่ะ อุ้ยเขาเก็บยังไงอะมันจะมีม่านบังแดดดิ แบบนี้เลย อุ้ยสวย สวยมากค่ะ ไปดูท้ายแม็กเป็น สีเขาเรียกอะไรสีเทานะ ส่วนตัวหนูว่าสีเทามันไม่ใช่สีเงินอะมันปัดเงามาแล้วอะ HYBRID ท้ายกว้างๆเดิมเดิมอีกเช่นเคยอะดู พวกที่มันเป็นรอย mark อะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่ครบไม่มีงัดแงะแกะนะคะ สวยมากเนี่ยเดิมหมดนะ กล้องหนูโฟกัสไหมติชมกันได้นะคะ หนูพาชมโดยรวมเนาะมีที่วางสัมภาระด้านท้ายแล้ว อุปกรณ์ทุกอย่างตัวรถอยู่ครบ ยางอะไหล่เอ่ยอันนี้เขาเป็นแบบรถใหม่ๆ เดี๋ยวนี้มันจะเป็นปะยางฉุกเฉินแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ ที่เขาให้มายังไงได้อย่างนั้นเลย แล้วก็ ไปดู ฝั่งนี้ โดยรวมด้านนอกกุ๊กกิ๊กมองว่าแค่ขัดเงานะคะ ใช้ได้เลยนะ ขัดเงา ขัดเงาในที่นี้ก็คือสปาค่ะ สปาภายในภายนอกทำความสะอาดหน่อย ก็มีรอยบ้างจากการใช้งานแต่กุ๊กกิ๊กว่าปั่นออกนะ ปั่นออกเพราะว่าไม่เข้าเนื้อ อ่ะ ดูสิ ดู เพจอยู่ครบหมดน็อตเดิมสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีขยับเลยนะ คันนี้หนูว่าสวยจัดว่าสวยเลยนะ นี่ดูน็อตได้ แล้วก็นี่อุปกรณ์ตัวรถค่ะ ทุกอย่างอยู่ครบนะคะ รถจดทะเบียนปี 2020 นะคะ Honda Accord เบนซินไฟฟ้าเนาะ อย่างเงี้ยอุปกรณ์อยู่ครบ อยากได้ประวัติค่ะ อยากได้ไฟล์ประวัติทักหากุ๊กกิ๊กได้กุ๊กกิ๊กดูแลให้ทุกคันมีหมด เข้าศูนย์เมื่อไหร่ ล่าสุดเมื่อไหร่ อะไรยังไงเช็คกับหนูได้เดี๋ยวหนูดูแลหนูจัดการให้ค่ะ เนาะ โอเค ดู ก็มีที่ชาร์จไร้สายให้แล้วแบบนี้ไฮโซมาก ดูเก็บ อุ้ย สวยจังเลยค่ะ สวยๆแบบนี้ ไปดูเครื่องกันมั่งเนาะ อ่ะ รอบคันอีกรอบ ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสหรือเปล่า สีเทา หนูว่ายอดฮิตนะสีนี้ ดูสิ มันเป็นสีที่ดูแลบำรุงรักษาง่ายนะ รอยขนแมวไม่ค่อยขึ้น หน้าหล่อมาก หนูชอบนะ ใครตามหาอยู่ไหมคะ ซื้อสดที่หนูไม่เสียแวตต่างจังหวัดออกรถได้นะคะ ลูกค้าสามารถวิดีโอคอลชมรถเบื้องต้นได้ อยากให้กุ๊กกิ๊กดูตรงไหนเพิ่มเติมที่เมื่อกี้ในคลิป ไม่ได้ดู โทรมา 0824131991 เบอร์นี้เป็นเบอร์ทั้งเบอร์โทรทั้งไลน์ ขออนุญาตเปิดเครื่องนิดนึงนะคะ เขาเป็นโช้คค้ำแล้วอ่ะ ไม่ต่างจากแคมรี่นะคะ อ่ะ เปิดมาปุ๊บ ป้ายเพจ อุปกรณ์ต่างๆ อยู่ครบหมดมอกนะคะ แล้วก็นี่ฝากระโปรง กล้องโฟกัสไหมหนูต้องช้าๆนิดนึง กล้องมันโฟกัสไม่ทันนะคะ แล้วก็นี่เดิมหมดดูฝากระโปรงได้ อ่ะ โฟกัสไหมโฟกัสเนาะ เนี่ยเดิมหมดนะคะ สปาเนี่ยสปาภายในให้ด้วยนะ แล้วก็สปาเครื่องยนต์ให้ด้วยทั้งหมดเลย อย่างนี้ค่ะ ดูคานหน้า สวยจังเลย เนี่ยรอย mark น็อตเนี่ยยังอยู่ทุกอย่างอยู่ครบหมด สวยๆแบบนี้เลยค่ะ มาดูได้ที่เพชรเกษม 77 ไมล์130,000นะคะ แต่ว่ารถเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบ ดูแลบำรุงรักษาอย่างดีค่ะ เป็นรถเช่าหมดสัญญา ปลดระวางแล้วก็คือรีบแนะนำเลยนะ คันนี้สีเทาเบาะข้างในสีครีมนะคะ สนใจมาดูได้ที่เพชรเกษม 77 ค่ะ ใครรักใครชอบนะคะ ก็เข้ามาดูได้ที่เพชรเกษม 77 นะคะ จริงใจ VP Used Car ค่ะ เราเป็นรถเช่านะคะ รถเช่าหมดสัญญาปลดระวางแล้วก็คัดเข้ามาขาย ถ้าคันนี้ใครตามหาอยู่รีบเลยนะคะ มีแค่คันเดียวอีกคันนึงมันเป็นขับ 4 ค่ะ ดูรถได้ที่เพชรเกษม 77 นะคะ รถสวยจอดไม่นานนะ แล้วก็รถสวยคุณภาพดี นาทีนี้ต้องที่จริงใจ VP Used Car เท่านั้นนะคะ ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ